ล่นมาจากไม้ที่ เสียแล้วนะคะ ก็จะหล่นลงมาแล้วก็จะเก็บ เอาไปทำฟืนนะคะ ไว้ไปทำ หุงต้มทำกับข้าวนะคะ เดี๋ยวให้ดูนะคะ นี่นะคะ เป็นเศษไม้นะคะ แบบนี้นะคะ เราก็ จะเอาไปใช้ประโยชน์นะคะ เป็นเพียงเศษกิ่งไม้ธรรมดานะคะ ไปกันค่ะ เราเอาไปทีละน้อยนะคะ เพราะว่าเอาไปมากเราหยิบไปไม่ไหวนะคะ ใช้ชีวิตแบบธรรมชาตินะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็จะเอามารวมกองไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราก็ทยอยไปเอาทีละหน่อยนะคะ ใช้อ่า กิ่งไม้จากเศษไม้แห้งนะคะ อย่างนั้นเท่านี้ก่อนนะคะ เพราะว่า ขอเวลาไปเก็บฟืนก่อนนะคะ